ไปไหมไปไหม โอเค ขึ้นรถนอนเนี่ยไปเปิดประตูรถกัน นะรอให้ลูกขึ้นรถกันอ่า มามาเราอ่ะมาด้วยกันเลยเราอ่ะ ขึ้นรถโอ้รู้งานรู้กันแม่เร็วๆนะโอเคโอ้แม่ครับไปไป แป๊บนึงนะฮะพาเด็กขึ้นรถกันนะฮะเอ้ยคำจะขึ้นแล้วแม่เร็วๆนะ ไปไปขึ้นรถกันนะโอเคไป เอ้ย เป็นไงครับเออพี่ขำคิดถึงแม่ไหม ไม่มีใครเปิดประตูบ้านให้เราเลย เราก็เลย ต้องเปิดกันสองคนไปไหนลูกโอ้โหดูหน้า <laughs> พี่คะพี่จะไปไหนเนี่ย อืมอืมคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย อืมคิดถึงจังเลยนะ ดูสิ โอ้โห หัว คิดถึงแม่จังเลย ไปแม่พาไปวนรถรอบ รอบไหนดี โอ้โอ้ไปไหนไปไหนพี่จะไปไหน พี่ขำพี่ขำไปไหนดูแม่หน้าสดมากเลย โอ้แม่ขำคิดถึง ขำคิดถึงจังเลย เอาเมื่อกี้เอายางมัดผมแม่ไปไหนแล้ววะ โอ้ยโอ้ค่ะไปแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่อย่าช้าแม่พูดเยอะ แม่พูดเยอะแม่พูดเยอะเกินไปแล้วโอ้ ไปเราไป ไปกันสักรอบนะคะดูคนความหล่อของ พี่อ้วนสิ วันนี้นะคะมาต้อนรับแม่เพียงลำพังคุณน้าไปไหนไม่รู้ อืม น้าไปไหนอ่ะ ดูดิ แม่ได้อันนี้มาใหม่น่ะ นี่ คือตั้งถ่ายคลิปให้พี่ไงให้พี่พี่ชม เอาคาดเข็มขัดด้วย คาดเข็มขัดด้วยโอ้แม่หยอก <laughs> แม่จะทำอะไรพี่พี่นั่งประจำที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่รีบมาเลยเนี่ย เออเปลี่ยนเพลงหน่อยสิเราอะ เออไปไหนอะ ทำไมเสียงเพลงมันหายไป <laughs> พี่ชอบแบบเมื่อกี้น่ะที่มันดังๆอะที่แม่เปิดมาดังๆอะเพลงมันดังๆอะพี่ชอบ อืมมีคนหล่อเนี่ย อยากเที่ยวเหรอลูก อืมแม่หายไปไหนมาอีกแล้วไม่อยู่กับพี่ตั้งหลายวันแม่หายไปไหนมาหายไปไหนมาหอมกัน หอมแม่กันอ๋อหอมแม่หอมแม่หอมแม่โอ้รักแม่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  อ่ะอ่ะขอมือหน่อยโอ้ให้มือด้วยนะคะ อืมบาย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 นะคะ <laughs> ไปไป ไปเราอะ เฮ้ยอืม คนมันอยากเที่ยวมันก็ต้องได้เที่ยวนะใช่ไหมแม่ไปเราอะ ได้ออกจากบ้านกันหน่อยมานั่งรถกันหน่อยนะแม่นะ ใช่ไหม นั่งดีๆไม่รับกัน โอ้โห นี่แหละโฉมหน้า นักเดินทางของเรา อืม เจอไก่ด้วยเจอไก่ด้วยเจอเจอเพื่อนหมาโอ้เจอเพื่อนหมา <laughs> โอ้ย เก๋าเอ๋อพี่ขามบอกว่าเก๋าเอ๋อ อืมมาดมั่นมากเราอะ โอ้แม่คะพาพี่ไปเที่ยวหน่อยครับ วันนี้ไม่มีสายจูงลูกคงต้องนั่งเที่ยวขับรถวนสักรอบก็พอนะลูกเนาะหมู่บ้านเรานี่แหละ โอ้ยรอบหมู่บ้านเราก็พอแล้วนะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราอ่ะออกจากบ้านมาเขาหายไปไหนกันหมดไม่รู้ โอ้แม่ครับเอาม้วนม้วนม้วนสองตลบม้วนสองตลบโอเค เออเอานั่งดีๆ <laughs> มันมีความสุขจังเลยแม่มาหาพี่เนี่ย ใช่ไหม พี่ได้นั่งรถเที่ยวโอ้บ้านเราน้ำเต็มเลยค่ะ แม่น้ำพุงบ้านเราเต็มเลยอ่ะลูกดูดิ เดี๋ยวแม่วนกลับมาจะพามาดูน้ำหน่อยนะลูกเนาะน่ากลัวจังน้ำจะท่วมบ้านเราไหมเนี่ย โอ้ยไม่รู้เลยพี่ทำไมเอาหน้าไปซุกตรงนั้นน่ะลูก ทำไมแม่มามืดๆใช่ไหม แล้วโอ้ งอนเหรอลูกงอนแม่เหรอ อะ ไปป้า ความสุขของพี่ <laughs> นี่ไงตลาดใจกลางความเจริญของบ้านพี่ สี่แยกลมเก่า พี่ชอบมากเลยพี่เลดสาวแป๊บนะแม่นะ <laughs> อุ้ยมันละลานตาใช่ไหมลูกโอ้ยนานๆเปิดหูเปิดตาทีนะแม่นะพี่ก็ชอบ อืมเนี่ยพี่รอโอกาสนี้แหละวิ่งวิ่งกระโจนขึ้นรถแม่เนี่ย ถ้าหนูมีน้องหนูจะแบ่งพื้นที่ให้น้องไหมพี่ขาม อืมหนูจะแบ่งพื้นที่ให้น้องไหมลูก ยังไงแม่ก็รักหนูที่สุดนะลูกนะเข้าใจไหม หนูต้องแบ่งความรักให้น้องด้วยนะครับ คนเก่งของแม่ แม่ค่ะ อุ้ยอ่ะอ่ะกี่ตลบแล้วลูกหันกี่ตลบแล้วเราอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยเดี๋ยวไป พอละเดี๋ยวเราวนกลับบ้านเรา ไม่ไปรีสอร์ทหรอกลูกวันนี้มีลูกค้าห้องนึงนะเพิ่งโทรมาหาแม่เมื่อกี้เองนะ พี่อยากไปรับลูกค้าไหม ไม่ <laughs> พี่ขี้เกียจ แม่ลงเมนมาแม่ก็เหนื่อยนะลูกนะ อุ้ยอะไรลูกโอ้เจอเพื่อนหมาโอ้เจอเพื่อนหมาเจอเพื่อนหมาโอ้โอ้โอ้เพื่อนหมาเพื่อนหมา ดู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  ดูดูดู ไป เราไปแอบดูน้ำบ้านเราดีกว่าน้ำมันจะท่วมบ้านเราไหมนะ เอาพูด พี่ พี่ม้วนอะไรหลายรอบแล้วพี่ พี่จะม้วนอะไรหลายรอบเนี่ยเอาม้วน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 ตัว ม้วนตัวม้วนตัวเอ้ย เอ้ย อืมดูทางช่วยแม่เหรอถามดูทางช่วยแม่ใช่ไหมโอ้ค่ะขับคนเก่งอืมแล้วแม่เก่งที่สุดแล้วล่ะ แม่ครับ คิดถึงจังเลยเนี่ยโอ้ย สี่แยกมันเจริญอย่างนี้นี่เองนะแม่นะมันเจริญหูเจริญตา <laughs> ดีกว่าอยู่ในบ้านนะแม่นะ พี่ตื่นเต้นฝุดๆเลยได้ไหม <laughs> แม่จะแวะอะไรแม่จะแวะหาอะไรกินเปล่า อืมเผื่อพี่ด้วยนะ ขึ้นมาต่อลูกเดี๋ยวนั่งดีๆเราอ่ะเออนั่งดีๆครับนั่งดีๆ โอ้ดูน้ำก่อนโอ้น้ำเต็ม น้ำเต็มบ้าน โอ้เขามาดูอะไรกันพี่เขามาดูอะไรกันนะน้ำเต็มเลยเหรอลูก โอ้น้ำมาเต็มเลยค่ะ โอ้ กลัวไหมลูก อ๋อน้ำเต็มเลยอ่ะ พี่ พี่ตกใจไหมพี่กลัวไหม พี่ขามกลัวไหมลูก อืม บ้านพี่ขามอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ เนี่ยเป็นแม่น้ำตรงทางก่อนเข้าบ้านพี่ขามนะคะ น้ำ น้ำป่ามาเต็มเลยลูก ดูดิ พี่ตกใจเหรอพี่กลัวเหรอลูก กลัวบ้านน้ำจะท่วมมากเลย มาแวะดูน้ำกันสักหน่อย ที่หล่มสักท่วมไปแล้ว เมื่อก่อนที่บ้านน้ำท่วมบ่อยมากเลย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอน้ำท่วม <laughs> แม่พี่อยากลงไปเล่นน้ำใช่ไหม อืมอืม อ่ะ ภูทับเบิกนะคะนู่นยอดภูทับเบิก แม่น้ำพุง ทางเข้าบ้านพี่ขามจะมีแม่น้ำพุงนะคะ อืมแต่วันนี้น้ำเต็มเลย ดูดิ พี่เราอ่ะ โอ้ยพี่เราอ่ะ พี่เราอ่ะ เข้ามาดูน้ำกันเหรอใช่ไหม เข้ามาดูน้ำกันเหรอแม่ เข้ามาดูน้ำกันเหรอแม่คะอืม ไปกลับบ้านเราดีกว่านะลูกเนาะไปเฝ้าบ้านเราดีกว่า เดี๋ยวบ้านน้ำลอยนะลูกดูดิ ไปกลับบ้านกันเถอะพี่คะ ไป บ้านเราดีกว่าลูกนะ กลัวจังนะกลัวจัง โอ้แม่ครับ ไปซุกแม่แล้วเหรอแม่ขับรถอยู่แบบนึง วนรอบหมู่บ้านแค่นี้พี่ <laughs> วนรอบลมเก่าก็หมดแล้วบ้านเราอ่ะ โอ้ พี่พี่ลงไปทำอะไรข้างล่าง พี่ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย พี่นึกว่าพี่ตัวเล็กเหรอลูกพี่ตัวใหญ่แล้วโอ้พี่ลงไปสุกข้างล่าง ลูกคิดว่าลูกตัวเล็กเหรอลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยลุกขึ้นลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมา อ่ะน้าโทรมาแล้วเห็นไหมเนี่ย โอ้ยน้าโทรตามแล้วเห็นไหมหายตัวเห็นไหมเนี่ย ว่าไงจ๊ะแป๊บนึงกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้ว เห็นไหมปล่อยพี่ขามไว้กับปล่อยพี่ขามไว้เพียงลำพังทำไมเนี่ย ดูนะ <laughs> นะตกใจทุกคนตื่นตกใจหมดเลยลูกว่าลูกหายเห็นไหมแม่บอกแล้ว นะเตรียมโทรตามแล้วเห็นไหมนะตกใจแล้วเห็นไหมเนี่ย ดูหน้านะก่อนนะตกใจดูหน้านะก่อนที่ขำ นะไปปิดประตูบ้านก่อนเร็วเดี๋ยวพี่ขามหายตัวจริง <laughs> ตาก็ตกใจเห็นไหมแม่ บอกแล้วเห็นไหม ทุกคนตกใจ ดู ดูทุกคนตกใจ เห็นไหมแม่นั่นแหละแม่นั่นแหละไม่ใช่พี่แม่นั่นแหละเป็นคนแม่นั่นแหละไม่ใช่พี่
มาเอาไปได้ยังไงอ่ะ
เอ้าก็เฝ้าไงไปเรียกเห่าแบบเรียกคนมาเปิดประตูบ้านให้แล้วอ่ะ
กัด ต้องหนีเข้าไปข้างในมานั่งเล่นด้วยน่ะแล้วไปกัด
เออ เห็นไหมไปกัด
ท่วมเลยเนี่ย
ไปกัดน้าเห็นไหมน้าหนีเข้าไปอยู่
ต้องหนีเข้าไปข้างในน่ะ
เออน้าหนีไปอยู่ในบ้านแล้วเห็นไหมร้ายอ่ะเราอ่ะ
ไม่ต้องมาทำอย่างนี้
นะนะอย่าว่าขาม
นะ น่าเจ็บเขาบอก
นะ นะเจียวเจียว ขามเปล่านะแม่ขามไม่ได้ร้ายขามเปล่าใช่ไหมขามไม่ได้ทำ
แกล้งนะนะต้องหนีเข้าไปอยู่ในบ้านต้องทิ้งไว้อยู่ข้างนอก
อืม
กัด
ขามไม่ได้ทำขามเปล่านะ โอ้ย
ดูเห็นไหมหลักฐานคาปากนะกัดขวดน่ะ
อืม
พอแม่มาแล้วทำเป็นสงบ
อืมสนุกสนุก
ทีเมื่อกี้ไม่เห็นเป็นแบบนี้
อืมเขาได้ไปเที่ยวแล้วล่ะเขาไปดูน้ำด้วยน้ำเต็มอันนั้นเลยอะเต็มแม่น้ำเลยอะน้ำจะท่วมบ้านพี่ไหมเนี่ย
ขามลอยน้ำเลย
อืมเอากระสอบทรายมาวะมากั้นเลยแม่ พี่กลัวพี่จมน้ำ <laughs> อืมไงล่ะเป็นไงล่ะ มันมีความสุขนะแม่นะแม่มามันก็มีความสุขอยู่หน่อยๆนะแม่นะ
มันมีความสุขเดี๋ยวทำนะทำตาตกใจ
ตกใจดิใครเปิดประตูบ้านอาซาใครมาขโมยพี่
เออใครมาขโมยเซเลบของน้าไปเนี่ยนะตกใจหมดเลย
แม่ ตกใจนะโทรตามแม่เลย <laughs> เห็นไหมแม่บอกแล้ว ว่าต้องมีคนตกใจว่าเราหายไปไหนกัน
เพราะว่าเมื่อกี้ไงเมื่อกี้ตอนก่อนแสดงว่า น้าเข้าไปแม่ก็มาเลย ดูดูทำหน้า อืม
โอ้น่ารักน่ารักมาก อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่จุ๊บจุ๊บ จุ๊บแม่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  โอ้ยเหยียบหน้าแม่ โอ้ยเหยียบหน้าแม่ก็โอ้ลูกเบาเบา
มาให้ขามเหยียบหน้าหน่อย แม่ไม้ขามเหยียบหน่อย
วันนี้แม่ลองไปมาแม่สมแม่ปิดหน้าก่อน
แม่ไม่อยู่อ่ะขามแกล้งทุกคนเลย
แม่ไม่จับ
ที่นงที่นอนไม่เหลือเลยแม่ขอฟ้องเมื่อกี้เห็นไหมตาหอบที่นอนไปทิ้ง
ที่นอนหนูพังแล้วเหรอ
เพราะฝีมือใคร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ยายเย็บให้ใหม่โอเคป่ะ อืม อืมแม่ครับแม่ครับดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
โอ้
โอ้แม่ครับแม่ครับ
หมาขึ้นรถสงบเชียวนะ
อืมแม่ครับแม่ครับแม่ครับ
มาหลอกนะวิ่งไล่แล้วก็สงบเชียวนะ
ดูดิแหมโฟกัสไหม อะจุ๊บก่อนเป็นรางวัลแม่ที่แม่พาไปเที่ยวจุ๊บแม่ก่อนเร็วๆจุ๊บก่อน จุ๊บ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 โอ้โอ้ จุ๊บแม่อย่างนี้เหรอจุ๊บแม่อย่างนี้เหรอจุ๊บแม่อย่างนี้เหรอ จุ๊บแม่อย่างนี้เหรอดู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 ทุกคนดู
นาละหมั่นไส้แม่ลูกคู่นี้จริงๆเลย
ไป
ไปดีกว่า
อะลงรถได้แล้วเราพอละพอละวันนี้เราจบ จบคลิปบ๊ายบายทุกคนนะคะ <laughs> บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายกับบ๊ายบายกับพี่คำบ๊ายบายบ๊ายบายกับนี่นี่พี่คำบ๊ายบาย
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ